ท่ามกลางกระแสที่วุ่นวายนะโลกวุ่นวายกันปรับเปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายนะฮะเอ่อ BlackRock ครับที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุนนำโดย Larry Fink นะแกก็สนับสนุน Bitcoin มาโดยตลอด Cryptocurrency มาโดยตลอดเนี่ยแกก็เก็บไม่หยุดจริงๆนะแกเก็บ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ไม่หยุดจริงๆนะเนี่ยล่าสุดครับเราไปส่องกันดูว่าแกเก็บไปเท่าไหร่แล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับแกเก็บเพิ่มไปตอนนี้แกถือครองเนี่ยไอ้ Bitcoin เนี่ย สามแสนห้าหมื่น Bitcoin แล้วนะ สามแสนห้าหมื่น แล้วนะไอ้ที่ซื้อซื้อเนี่ยซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยนะครับบางวันก็ไม่ซื้อบางวันก็ซื้อน้อยหน่อยบางวันก็ซื้อมากหน่อยแต่ว่าไม่มีขายนะเก็บมาโดยตลอดนะครับมันบ่งบอกถึงอะไรครับในข่าวนี้ก็วิเคราะห์นะมันบ่งบอกถึงจุดยืนที่ค่อนข้างหนักแน่นแล้วก็แน่นหนักของทาง Larry Fink นะที่ก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาชื่นชม Bitcoin บอกว่ามองว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะทำอะไรบางอย่างนะน่าจะเป็น new curve ใหม่ของอุตสาหกรรมนะการเงินเลยแล้วก็รวมไปถึง Cryptocurrency ด้วยนะแกเชื่อสองเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแกก็ลงทุนซื้อค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะแกไม่ได้ซื้อคนเดียวหรอกก็มีลูกค้าแกนั่นแหละที่ก็ซื้อไปเรื่อยๆเลย